พระเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์มาหาพระองค์ด้วยใจที่ถ่อมลงและแตกสลายข้าพระองค์ขอยอมรับว่าข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งในความคิดคำพูดและการกระทำหลายครั้งข้าพระองค์ได้เดินตามทางของตนเอง และหันเหอกจากพระประสงค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงยกโทษ ให้ข้าพระองค์และชำระข้าพระองค์ให้สะอาด ด้วยพระคุณของพระองค์ประทานใจใหม่ แก่ข้าพระองค์ที่รักพระองค์และปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามความจริงของพระองค์ ข้าแต่พระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับไม้กางเขน และพระโลหิตที่ทรงหลั่งเพื่อข้าพระองค์ พระองค์ได้ประทานชีวิตของพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์ได้รับการอภัยและมีชีวิตใหม่ ในพระองค์ข้าพระองค์ขอรับพระเมตตาและความรักของพระองค์โปรดทรงเติมข้าพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เปลี่ยนแปลงภายในของข้าพระองค์และสอนให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ พระบิดาเจ้าข้าโปรดทรงสอนให้ข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในแสงสว่างแห่ง พระวจนะของพระองค์ทุกวันโปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ละทิ้งความมืดไว้เบื้องหลังและติดตามทางแห่งสันติสุข และความจริง ประทานกำลังให้ข้าพระองค์แก้ไขสิ่งที่ข้าพระองค์ทำผิดให้อภัยผู้ที่ทำร้ายข้าพระองค์ และเป็นภาชนะของพระคุณและความรักของพระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นพยานถึงฤทธานุภาพของพระองค์ที่เปลี่ยนแปลงหัวใจของมนุษย์ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะการอภัยของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอมอบอดีตปัจจุบันและอนาคตของข้าพระองค์ไว้ ในพระหัตถ์ของพระองค์โดยเชื่อว่าพระองค์จะทรงทำให้ทุกสิ่งใหม่อีกครั้ง ขอให้พระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้รับการยกย่องในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหมด ข้าพระองค์อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดและพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์อาเมน